สวัสดีค่ะจากร้านก่อกระโหนกการเกษตรตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรน,นะคะวันนี้มีลูกค้าจากอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะคะสั่งเครื่องหยอดข้าวโพดอ่าสีแถวจานคู่นั่งขับขายสระมานะคะตัวนี้ดูนะคะดูโดยรอบนะคะสีแถวจานคู่นั่งขับขายอิสระนะคะดูความกว้าง กว้างเมตรกว้างสองเมตรห้าสิบนะคะสองเมตรห้าสเพราะว่าลูกค้าให้ปรับไว้ที่ะระหว่างร่องที่70นะคะระหว่างร่องที่70ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาโดยเฉพาะเลยนะคะระหว่างร่องที่70เลยปรับไว้ตรงนี้ที่70คดสิบานเลยกว้างถึงสองเมตรห้าสิบนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ตามใจลูกค้านะคะระหว่างร่องมันปรับไว้ที่ เจเราสามารถปรับเข้าเป็นหกสิบห้าหกสิบหิบห้าได้นะคะแล้วแต่ลูกค้านะคะตัวนี้ถังมีอยู่4ถังถังข้าวโพดมี4ถังนะคะในถังข้าวโพดจะมีจาน3ามหมุนครึ่องอยู่สี่ใบนะคะแต่ละใบนะจานสามหมุนครึ่งข้าวโพดจะลงทีละ1เม็ดระยะห่างของของต้นก็คือ15เซน แล้วเราก็จะแถมจานจานสี่หุนนะคะไปให้อีกนะคะจานสี่หุนไปให้อีกนะคะทั้งหมดสี่ใบนะคะจานสี่หุนนะคะเดี๋ยวลูกน้องกำลังเอามานะคะเพื่อนำส่งลูกค้าที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะคะส่งทางไปสนีเก็บเงินปลายทางนะคะตัวนี้นะคะดูนะคะตัวนี้ นี้คือสีหุนนะคะสี่หมุนสี่ใบนะคะเขาพดนลงทีละสองเมตรและระยะห่างของต้นก็คือยี่สิบเซนนะคะตัวนี้ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสถังปุ๋ยมีสองถังนะคะเป็นถังสแต,ต,ตนเลสนะคะใส่ปุ๋ยได้ประมาณยี่สิบห้ากิโลนะคะตัวนี้กรงจักมีสองกรงจักนะคะเพราะว่ามันกว้างนะคะใช้กรงจักยันไว้สองกรงจักนะคะ เท่ากับคนทำงานสองคนนะคะตัวนี้คนทำงานสองคนนะคะมาตรฐานนะคะไม่ต้องห่วงถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร0944699224นะคะยินดีรับใชย้ยินดีให้บริการนะคะ,ะถ้าสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร0944699224นะคะมีของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะขอบคุณลูกค้าอำเภอเดอกคำใต้จังหวัดพะเยามากนะคะที่ไว้หวังใจร้านของเราขอบพระคุณมากคะ่ะสวัสดีคะ่ะ